แค่นี้ค่ะเพื่อนๆงามทั้งสวนค่ะ แค่นี้จริงๆค่ะ แค่นี้นะคะงามทั้งสวนค่ะ พอค่ะเจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะนี่ โผล่ขึ้นมาแล้วเมื่อวานเป็นหลอดแทงขึ้นมาวันนี้ ใบออกแล้วค่ะสีสวยมากกัดสีมาด้วยเลยโอ้โห เจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะ อือหือ นี่นะคะเจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ใบใหญ่ ใบใหญ่ก็สวยนะคะใบเล็กก็สวยนะคะนี้ด้วยนะคะขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ทิกเกิลมีพิงค์ค่ะแทงหลอดขึ้นมาแล้ว ใส่ปุ๋ยผงชูรสไปเมื่อวานเองเมื่อคืนวานเองค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เลย โอ้โห แทงหลอดขึ้นมาทันตาเห็นค่ะนี่ ใส่ผงชูรสไปเมื่อวานนะคะเช้านี้โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะนี่เลยค่ะแทงหลอดขึ้นมาแล้วสวยงาม นี่คาดว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะอันนี้ ถาง คืนเดียวค่ะคืนเดียวค่ะเพื่อนๆนี่ แทงหน่อบอกใหญ่เลยค่ะขึ้นมาแล้วค่ะนี่ สีชมพูอ่องต่องเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งคืนแค่นั้นค่ะนี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห งามจริงๆค่ะผงชูรสใช้ได้ค่ะ ด้วยเลยค่ะแม่กุสุมาค่ะด้วยเลยค่ะ นี่หลอดขึ้นมาแล้วนะคะ น้ำผงชูรสค่ะโอ้โหได้ผลจริงๆค่ะข้ามคืนค่ะ ไม่พอค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่เลยชมพูอันดามันโผล่เหมือนกันค่ะคืนเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ชมพูอันดามันค่ะเลยค่ะ นกสีอุสาค่ะโอ้โหกอนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยเพื่อนๆค่ะดูดูเส้นกระดูกสีชมพูค่ะโอ้โหสวยทุกใบ ตะลึงค่ะนี่นะคะผงชูรสค่ะ ผงชูรสอย่างเดียวเลยค่ะครูสงใช้ผงชูรสลดน้ำนะคะ ใบก็สวยกอก็งามหลอดก็แตกกอก็โอ้โหนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ฟอร์มกอก็สวยด้วยนะคะนี่ ฟอร์มกอก็สวยด้วยนี่ ใบไม่โดดเลยนะคะ โอ้โหสวยมากค่ะนี่เลยนะคะอันนี้กระถางเล็กค่ะนี่ใบ นกสีอุสาค่ะสวยมากค่ะนี่เลยสาวน้อยประแป้งกลุ่มนี้นะคะโอ้โหใบเขียวเข้ม อ่าเส้นกระดูกเขียวเข้ม ใบติดเขียวอ่อนติดเหลืองติดด่างเหลืองสวยทุกใบเลยค่ะ อือหือไม่มีที่ติเลยนะคะ นี่เลยค่ะสวยทุกใบจริงๆนี่เลย นี่เลยค่ะ อือหือ กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้อือหือทั้งหนาทั้งงามทั้งสวยใบตึมเลยค่ะตึมเลยสีสันสดใส เขียวอ่อนเขียวแก่ติดเหลืองติดด่างโอ้โหสวยจริงๆ ค่ะ ผงชูรสค่ะ ผลิตผลของผงผงชูรสค่ะนี่ค่ะแตก ใบแตกยอดแตกกอนะคะนี่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยมาดูกอนี้ค่ะ กอนี้กอเล็กค่ะยังไม่แตกมากเท่าไหร่อ่า มาดูกอนี้ค่ะ นี่เลยโอ้โห แตกหลอดนับไม่ถ้วนเลยนะคะ อ่ามาดูกอนี้อือหือ กอนี้ค่ะกอนี้กอนี้ อือหือ มาดูฝั่งนี้เลยโอ้โห โอ้โหพุ่มใหญ่มากนะคะ <laughs> แตกดีมากขยันมากนะคะนี่ ผงชูรสเลยค่ะนี่นับหลอดไม่ถ้วนเลย โอ้โหนะคะ นับกอไม่ถ้วนเลยค่ะ เยอะมากนี่นะคะ ลดด้วยผงชูรสอย่างเดียวเลยค่ะงามขนาดนี้เลยค่ะ นี่ใบของเขาโอ้โห สาวน้อยปะแป้งค่ะสวยสวยทั้งนั้นเลย อือนี่ค่ะกอนี้ค่ะกอนี้มาดูกอนี้ นี่เลยนี่กำลังแตกกอแตกโหนแตกยอดเลยค่ะ อือ นี่เลยค่ะ งามเลยนี่นับหลอดไม่ถ้วนเลยนะคะ อือ ผงชูรสเลยค่ะ งาม แตกใบแตกยอดแตกกอขึ้นมาทุกกอเลยนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสช่วยได้นะคะนี่ค่ะงามทุกกอเลยนะคะ โอ้โห เลยค่ะต้นบอนสี ที่ครูสงลดด้วยผงชูรสนะคะนี่เลยค่ะแตกลอดหลอดแตกกอแตกใบออกมานี่เลยค่ะสวยงามเลยค่ะทุกกอ ทุกกระถางเลยค่ะนี่เลยค่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว ค่ะ กระถางนี้ค่ะโอ้ฟอร์มกอกระถางนี้ค่ะสวยมากนี่ใบเล็กใบน้อยใบพี่ใบน้องนะคะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โหนี่ค่ะ นี่คือสาวน้อยปะแป้งนะคะ อ่ามาดูฟอร์มกอนี้ค่ะ ค่ะก็ ผงชูรสนะคะช่วยให้บอนสีของพวกเรานะคะสวยงามได้จริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าครูสงพูดจริงหรือไม่นะคะทดลองไปทำเลยค่ะโรยผงชูรสนะคะรอบๆกอบอนสีของเราหรือรอบๆกระถางนั่นเองค่ะ ใบบอนสีของพวกเราไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะก็จะสวยงามแตกกอแตกหลอดแตกใบแล้วก็ให้สีสันที่สดใสสวยงามอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ นะคะนำไปทดลองทำดูได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ